บ
สวัสดีครับผมรณชัย ก.วุฒิชัยครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดร้อย
ร้อยสามสิบสามครับ
อ่า เป็นไงมาชั่งผ่านไหม
ก็ผ่านครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โล
ก็สามสี่โลครับ
ครับซ้อมอยู่ที่
ที่ป.พีรพัฒน์ครับ
ปอพินพัฒน์นะว่าผู้ซ้อมมีใครบ้างอยู่นี่
ครับ ก็มีพ่อพี่น้องๆในค่ายครับ
ครับเก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ก็สามอาทิตย์ได้ครับ
ครับผมพรุ่งนี้ต้องเจอกับ
กับเพชรศิลาครับ
พี่เพชรศิลานะ เคยเจอพี่เขาไหม
ไม่ครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเก่าๆพี่เขาไหม
ดูอยู่ครับ
เป็นไงพี่เขามีอะไรบ้าง
ก็มวยฝีมือครับ
วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ก็รอดูบนเวทีครับ
ล่าสุดชกไว้ที่
ที่อ้อมน้อยครับ
อ้อมน้อยนะก็ชกรอบเย็นใช่ไหม
ครับ
เป็นไงวันนั้น
ครับ ก็แพ้ครับ
แพ้
แพ้จอมเดชครับ
แพ้จอมเดชมา แพ้มากี่ไฟต์แล้วเรา
แพ้มาสองไฟต์ครับ
สองไฟต์อ่ะ เคยมาชกที่นี่ยัง
ยังครับ
ยังเลย แล้วชกเที่ยงด้วย
ครับ
จะมีปัญหาไหม
ไม่ครับ
พอได้นอนเต็มอิ่มเนาะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม อายุยี่สิบสามครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ไปปล่อยกิโลแล้ว
ปล่อยๆหกสิบสี่หกสิบห้า
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยฝีมือครับครบเครื่องครับ
ตาซ้ายหรือขวา
มวยขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบห้า
ชกมวยมาทั้งหมดประมาณ
เจ็ดสิบกว่าไฟต์ครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝากแฟนมวยช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเต็มที่ครับ
ครับผมขอบคุณครับต้นไหนครับพี่ครับ ชื่อ
เพชรศิลา ช.สามพี่น้องครับ
ครับผมวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่ครับพี่
ครับผม ร้อยสามสิบสี่ ครับ
เป็นไงมาชั่งครั้งแรกเมื่อกี้
ครับมาผ่านเลยครับ
คุมมากี่โลพี่น้ำหนักนี้
ประมาณห้าโล
อ๋อโอ้โหห้าโลถือว่าเยอะอยู่นะ
ครับผม เยอะครับ
แต่ชกพรุ่งนี้
ครับผม
ไม่น่ามีปัญหา
ครับ ไม่มีปัญหาครับ
ไฟต์นี้ซ้อมที่ไหนครับพี่
ซ้อมที่สุรินทร์ครับ ครับผม ค่ายศิษย์เจนศึกครับ
ค่าย อ่าคู่ผู้ซ้อมมีใครบ้างที่นู่น
ครับผม มีดาบเทวดา มีจรวดเพชร พ.เจริญแพทย์ครับ เยอะครับ
ครับ ก็เก่าๆช่วยกันเลย
ครับครับ เก่าครับ
แล้วพี่นี่หายไปไหนมาเนี่ยตั้งสามสี่ปี
ก็เป็นเทรนเนอร์ แล้วก็ชกตามบ้านภูธรบ้างครับครับผม
อ่าก็เคลื่อนไหวบ้าง
ครับเคลื่อนไหวตลอดครับ
อ่ะปีนี้เนี่ย ปีนี้ได้เชิญชกมากี่ไฟต์
ชกมา ห้าหก ไฟต์แล้วครับ
อ่าโอ้ก็ถือว่าชกบ่อยอยู่นะ
ครับผม ครับชกประจำครับ
แล้วช่วงหลังนี่ชกเจอใครบ้าง
เจอ มันนาน ๆ ครั้งอะ จำไม่ค่อยได้
จำไม่ค่อยได้แต่ก็ได้เคลื่อนไหวตลอด
ครับผม เคลื่อนบ่อยครับ
อืม ได้ได้ทำน้ำหนักไหมพี่ที่ต่อยนี้
ครับ ไม่ครับไม่ครับเพิ่งมาทำนี่
ไม่ค่อยได้ทำ อันนี้เพิ่งกลับมาในเมืองกรุงไฟต์แรก
ครับผมก็ ต่อยกัมพูชาบ้าง อย่างงี้ครับ ครับ
อ๋อ ก็ไปเดินสายรอบนอกหมดเลย
ครับ ครับ ครับ
นี่กลับมาในรอบกี่ปีเนี่ย
อา สี่ ปีครับสี่
สี่ปี
ปีได้ครับ
ในอดีตนี่เราเคยเจอใครมาบ้างเนี่ยดังๆ
เจอ โอ้ เยอะเหมือนกันครับ เยอะ เยอะอยู่
เจอเออ
จำไม่ได้ <chuckles>
เจอรุ่นไหนรุ่น พวก
พลังชัย พ.พิณพัฒน์ อย่างเงี้ยครับ
พลัง <laughs> พลังใจพวกเพชรดำอะไรนี่เขาเลิกไปหมดแล้วนะ
ครับผม เยอะ ครับ ครับผม ครับเขาเลิกไปหมดแล้วครับ
<laughs> เรากลับมาภาคนี้นี่ตั้งเป้าไว้ไงเนี่ย
เขาต่อย ก็ต่อย ก็ไปเรื่อย ๆ ครับ ดูสภาพร่างกายไปเรื่อย ๆ ครับ
อืม ก็คือลองวัดก่อนว่าได้แค่ไหนเนาะ
ครับผม ครับ
แต่ก็เต็มที่พรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
ครับ เต็มที่ครับ เจอกับรณชัย รณชัย ก.วุฒิชัย หรือเปล่า
อ่า
น่าจะใช่ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยเจอครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเคยเห็นมาไหม
ผมไม่เคยเห็นเลยครับ ไม่เคยดู
แล้วเราจะวางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้พี่
ก็ ไปเรื่อยๆครับ คอย
อืม เดี๋ยวค่อยว่าบอีกทีนะ
ครับ คอย ครับครับ
แล้วเป็นไง คิดว่าร่างกายกลับมากี่เปอร์เซ็นต์
ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
อ่า
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
สามสิบห้า ปีครับ
ครับ คนจังหวัด
ครับผม สุรินทร์ครับ
ไปปล่อยกิโลแล้วตอนนี้
หกสิบ หกสิบห้า ครับ
ครับพื้นเพเป็นมวย
ครับผม มวยฝีมือครับ
ครับ
ครับผม
ถาซ้ายหรือขวาสูงร้อย
ซ้ายครับ ร้อยเจ็ดสิบ ครับ
เราชกมวยมากี่ร้อยพี่
ประมาณ ร้อย กว่าครั้งเนี่ย
อืมฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับพรุ่งนี้
ครับผม ครับผม ฝากพี่น้องทางบ้านช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ จะทำให้ดีที่สุดครับ
อืม
เต็มที่ครับ
แหมหลายคนกลัวว่าสี่ห้านี่จะยืนไหวไหม
ครับผม ไหวครับ ไหวครับครับ
ไหวนะโอเคขอบคุณครับ
ครับ ครับผมครับ